โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Noob Factory Simulator นั่นเองนะครับนะ ซึ่งแบบนี้ก็เป็น map เพิ่งเปิดใหม่ประมาณสักมันเปิดได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า วัน ไม่ก็ประมาณสักเกือบอาทิตย์กว่าๆได้นะครับนะ ก็เป็นแบบใหม่นะครับแต่แบบใหม่นั่นเองนะครับ ก็เปิดได้ไม่ถึงเดือนหรอกนะ เพิ่งเปิดเองนะครับ ก็แบบที่เป็นแนว tycoon ผสมกับเอ่อ simulator นะครับนะ เอาล่ะก่อนที่จะไปดูตัวเกมกันนะครับนะ เราก็ต้องมาศึกษาพวกหน้า ยู ไอ ก่อนแล้วกันว่าหน้า ยู ไอ เกมมีอะไรบ้างนะครับข้างบนนะครับ รูปตังก็คือตังนั่นแหละ เพชรก็คือเพชรในเกมว่าเป็นเงินเติมนั่นเองหรือว่าสามารถหาฟรีได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเลเวลตัวละครหลักของเรานะครับนะไอสีฟ้านี่นะโอเค ส่วนด้านซ้ายมือนะครับเป็นโรงงาน โรงงานก็คือพวกอัปเกรดตรงนี้นะครับนะ อันแรกก็คือเอ่อลำเลียง ลำเลียงก็คือการที่ทำให้ไอ้พวกนี้เนี่ยมันออกได้ไวขึ้นนะครับนะ อันที่สองคือโล่นะครับ โล่ก็คือ stack โล่นะครับ stack โล่ตรงนี้นะครับนี่นี่นะประมาณนี้ stack โล่จะเยอะขึ้นนะครับ ดาบก็คือ damage นะครับ อันนี้ก็คือ passive นะครับ รูปดาวคือ passive นะครับ บางตัวก็มี passive หนึ่งอัน บางตัวก็มี passive สองอันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับนะมันก็สุ่มเอานะครับ ส่วนรูปตังนี่คือ รูปตังเนี่ยเป็นการประมูล ประมูลก็คืออย่างเช่นแบบว่า อ่ะ ตัวนี้นะนี่ มันจะขายได้ประมาณเท่าไหร่ ตุ้ม อ่า ขายได้ประมาณ ห้าพันนะครับ เป็นการประมูลราคาว่ามันจะทำให้เราว่าขายตัวพวกนี้ได้แพงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ส่วนวิธีการอัปเกรดตรงนี้นะครับนะ ถ้าเราอัปเกรดจนตันแล้วเนี่ย มันก็สามารถกด rebirth ได้นะครับ แต่ว่าอันไหนที่ไม่สามารถกด rebirth ได้ มันก็จะเขียนว่า max แล้วนะครับ ไอ้ผม max แล้วนะ อันนี้ก็ยังได้นะเนี่ย อันนี้ผมอัพตันแล้ว แต่ว่ายังไม่อยากกด rebirth เพราะว่าการกด rebirth เนี่ย มันจะเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์เลย คือกูขี้เกียจฟาร์มนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือกระเป๋าของเราก็จะมีของตามนี้นะ โอเค ก็เป็นพวก booster นะครับ อันนี้เป็นผู้ตั้งค่าต่างๆนะ ก็มีแค่เพลงอะไร <laughs> และอันนี้ก็เป็นพวก teleport แล้วครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแผนที่นะครับ แผนที่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่ แผนที่นะครับ แต่ว่า สี่ แผนที่เนี่ยก็จะมีแผนที่ย่อยด้วยนะ เช่น แผนที่ป่านะครับ ซึ่งแผนที่ป่าเนี่ยแผนที่ป่าจะมีพื้นที่ย่อยประมาณสัก สาม พื้นที่ย่อยนะครับ เช่นอันนี้ตรงนี้ อันนี้หนึ่งที่นะ แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งที่นะครับ แล้วก็ประมาณตรงนู้นอีกประมาณสักสองที่นะครับนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นด่านไฮเลทราย ด่านไฮเลทรายก็เหมือนกันนะครับ จะมีพื้นที่ย่อยนะครับ ประมาณสามพื้นที่ย่อยนะ ก็มีตรงนี้หนึ่งก็นู่นประมาณสักสองอันนะครับ สองพื้นที่นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นร้านค้านะครับ ซึ่งร้านค้านี่ก็อันนี้เป็นไข่เติมนะครับนี่เป็นไข่เติมนะ อันนี้ก็เป็นพวก booster นะครับนะ อันนี้ก็เป็นพวก game pass นะครับ อันนี้เป็นพวกเพชรในเกม อันนี้ที่ใส่โค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยจะมีโค้ดสามร้อยไลค์นะครับ ก็ผมจะแปะโค้ดไว้ใต้ล่างเมนต์ละกันนะครับ ก็มาใส่กันได้นะ ก็จะได้เพชรประมาณสักห้าสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ประมาณอะไรห้าสิบ ส่วนด้านขวามือนะครับ เป็นการว้าวกลับบ้านนะครับ โอเค เอาละส่วนวิธีการเล่นเกมนี้นะครับนะซึ่งตอนต้นเกมเนี่ยไอเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีระบบสอนด้วยนะครับนะแต่ว่ามันก็สอนได้ไม่ไกลหรอกนะผมก็จะมาสอนระบบที่แบบว่าเกมไม่ได้สอนละกันนะครับอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นระบบเก็บตัวละครนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยเราสามารถเก็บได้นะครับนะนี่นะผมก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยนะครับก็คือว่าผมจะเก็บเฉพาะตัวที่มี passive สามขึ้นไปซึ่งไอ้พวกที่มี passive สามเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ปั้นแล้วโหดเลยนะครับแบบคือมัน passive สามอันเลยคือแบบโคตรโหดอะคือ passive สามอันแต่ว่า ถ้าจะให้โหดเนี่ย passive สามอันเนี้ยต้องเป็น strength strength ความเร็วแล้วก็เงินเงินนะครับเช่นตัวนี้ตัว ตัวที่มันดูเก่งๆนะผมก็ไม่แน่ใจนะไอ้ไอ้ค่าป้องกันเนี่ยมันดูกากนะไอ้ค่าป้องกันเนี่ย ถ้าเป็นอันนี้ เออเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ดูโหดดี noob เนี่ย stack สามอ่ะอันนี้คือเรื่องเงินนะมันจะเป็นการบวกเงินให้เรานะครับอันนี้คือความแข็งแกร่งก็คือ noob ตีแรงขึ้นนะส่วนพลังงานเนี่ยก็คือ noob เนี่ยแม่ใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นนะครับคือถือว่าเป็นตัวที่โหดเลยนะ stack โหดเลยนะครับใช้ได้นะ ซึ่งก็สามารถเก็บไว้เป็นคอลเลกชันได้เลยนะครับนะก็เก็บได้เยอะเลยนะครับนะผมเหลืออีกบานเลยนี้นะโอเคส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกบอร์ดนะครับ บอร์ดตรงนี้เนี่ยคืออะไรตรงนี้คือพวก stack นะครับเป็น ranking นะครับเป็นพวก ranking นะมี stack โล่ stack ดาบ stack ของพวกเงินนะครับอันนี้เป็นพวก เอ่อ passive นะครับซึ่งจะมี passive ประมาณสักสี่ ห้า passive มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า passive นะครับตามนี้เลยนะซึ่ง passive แต่อันก็มีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น rank นะครับ rank ตรงนี้คืออะไร rank ตรงนี้เนี่ยมันคือกรอบนะครับซึ่งกรอบนี่คืออะไรกรอบก็คือพวกนี้นะเรียกบางคนนะไป เออลิ้นพันซึ่งบางกรอบเนี่ยนะครับบางกรอบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะซึ่งอันนี้เป็นกรอบสีชมพูเป็นกรอบสีแดงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งกรอบแต่ละกรอบเนี่ยจะมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีความแบบว่าคือยิ่งกรอบแล้วเนี่ยขายได้เชี่ยขายได้เป็นล้านเลยพี่ เชี่ยขายได้ล้านกว่าเลยนะกรอบคือกรอบมันโหดนะครับนะยิ่งกรอบโหดยิ่งขายได้แพงนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะมีระดับขั้นด้วยนะครับซึ่งขั้นเกมนี้คือเยอะมากนะครับ <laughs> แม่งเยอะชิบหายเลยนะดูขั้นมาดิ ประมาณแปดร้อยเอ่อร้อยแปดขั้นนะครับซึ่งแบบ ตายตายตายอัพตัวแตกนะครับนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตรงนี้เนี่ยคือโรงพยาบาลนะครับสมมุติว่าเราเอาตัวละครของเราเนี่ยไปต่อสู้ไปต่อ <laughs> เดี๋ยวลิ้นลิ้นเป็นไรเนี่ยเฮ้ยคืออย่างเช่นว่าเราเอาตัวละครของเราเนี่ยไปต่อสู้แล้วบอกว่ามันตายนะครับนะคือมันตายเลยนะคือมันมีโอกาสตายนะครับแบบว่าเลือดหมดหลอดก็แต่ ถึงมันจะเลือดหมดหลอดก็จริงแต่มันไม่มันมันไม่ได้หายนะครับก็แค่เราก็แค่เอามาชุบใหม่นะตรงนี้นะเนี่ยสามารถชุบได้นะครับ มันก็เป็นการฮิวนะครับประมาณนี้นะโอเคเอากลับไป อ่ ส่วนวิธีการเลือกตัวละครใช้ก็คือเราสามารถมาเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเอ่อเลือกให้ไวๆหน่อยละกันแต่ช้า คือถ้าคุณช้าเนี่ยก็มันก็จะขายเลยนะครับเนี่ยมันก็จะขายแบบอัตโนมัติเลยนะครับ วิธีการเลือกก็คือทำการกดจิ้มเลย เช่นผมต้องการเอาตัวนี้นะครับเนี่ยกดจิ้มเราก็ได้แล้วนะครับ เราสามารถใส่ได้สูงสุดสามตัวละครนะครับนะอ่าอย่างเช่นแบบว่าโอ้ยไอ้เหี้ยเต็มแล้วอะไรเงี้ยก็แบบก็เอาไปเก็บได้นะครับอ่ะเอาไปเก็บที่ธนาคารอะไรเงี้ยหรือว่าเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับใกล้ๆนะเก็บไว้เก็บไว้อ่าเก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็ไปเอาต่อได้นะครับอันนี้นี่เอาต่อไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่เอาไอ้เหี้ยตัวกากเอากลับไปสัตว์ เหี้ยตัวกากมึงด้วยสามตัวน่ะตัวกาก กลับไป อืม กลับไปน้องอืมตัวกากอุ้ยพื้นที่เต็ม โอเคเอาเฮ้ยอะไรอะที่เต็มหมดเลยเบลอ โอเคนะครับนะส่วนไอ้ตรงด้านขวามือนะครับก็จะเป็นศูนย์ที่เอาไว้ฝึกตัวละครนะครับ ขายก่อนโอเค ก็จะเป็นศูนย์ที่เอาไว้ฝึกตัวละครเราสามารถเอาตัวละครเนี่ยที่เราต้องการปั้นเอ่อปั้นให้โหดๆสามารถเอามาฝึกได้เลยว่าว่าคือมันสามารถ เอ เอฟ เค ฝึกได้เลยนะครับไม่ต้องแบบไปฝึกเองนะเนี่ยคือมันจะ เอ เอฟ เค เลยนะแบบว่าคุณต้องการอย่างเช่นผมต้องการฝึกไอ้ตัวนี้ให้แบบว่า ฝึกพลังโจมตีซึ่งพลังโจมตีก็จะเยอะขึ้นนะครับหรือฝึกกล้าเกาะค่าเกาะเนี่ยเลือดก็เยอะขึ้นนะหรือว่าฝึกพวกเอ่อพวกแบบ passive ก็ passive ก็จะดีขึ้นนะครับพวกตังนี่ก็อันนี้อันนี้ก็จะขายได้แพงขึ้นนะครับซึ่งผมเลือกตังแล้วกันนะจะเอาตัวนี้ไปขายเพราะตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งหรอกนะแค่ว่าผมปั้นมาเพื่อขายเฉยนะครับนะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวตัวเอ่อเอาไว้ก่อนละกันนะครับนะอันนี้ เป็นความลับนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเอามาตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเอามาทำคอนเทนต์ทีหลังละกันนะครับนะโอเคเอาไว้ก่อนแล้วตัวนี้ความตัวนี้ความลับนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการเล่นในการผ่านด่านแต่ละด่านนะเอ้ยก่อนนะมา อันนี้เนี่ยเราสามารถไปบ้านเพื่อนได้นะครับอย่างเช่นในเซิร์ฟเรามีเพื่อนก็สามารถกดไปที่บ้านเพื่อนแต่ว่าอันนี้ผมเล่นเซิร์ฟวีนะก็มีแค่คนเดียวนะอ่ะก็สามารถวาร์ปไปที่บ้านเพื่อนได้ถ้ามีเพื่อนนะ สามารถไปดูบ้านเพื่อนได้นะครับ เอาล่ะวิธีการเล่นก็ทำการกด teleport นะเอาเดี๋ยวผมไปขอเอาสัก อ่ะตัวละครหลักละกันนะครับอันนี้เป็นพวกตัวละครฟาร์มที่ผมใช้ฟาร์มประจำนะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวนี้แต่ว่าเอาจริงช่วงนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวมันก็ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ใช้ได้นะ เอามาทำคลิปแล้วกันนะครับ อ่ะวิธีการเล่นก็คือ เอ่อ คือเกมมันก็สอนนะต้นเกมเนี่ยคือต้นเกมเนี่ยเกมมาสอนว่าให้เรามาตีพวกนี้ใช่ไหมตัวตีปั๊บเนี่ยก็ได้ตังมานะครับ วิธีการปลดล็อกตัวละครพวกพวกนี้เนี่ยให้ทำการไปสู้บอสนะครับซึ่งบอสตัวนี้เนี่ย หลังจากที่เราสู้เสร็จนี่ครับผมมันก็จะเป็นการวิจัยนะซึ่งวิธีการวิจัยก็ให้มาตรงนี้เลยนะครับมันก็แบบเป็นการวิจัยตัวละครใหม่ๆนะครับ อ่ะพอวิจัยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยครับนี่นะ ก็จะเป็นการลำเลียงไปแล้วก็สุ่ม stat แล้วแต่มันนะครับนะ ถามว่ายิ่งตัวละครสูงๆนี่โหดไหมอ่ะ ผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยได้ต่างกัน เพราะว่าบางตัวมันก็มันก็อยู่ที่ stat ด้วยทุกคนเนี่ยคือแบบว่า บางตัวว่าเช่นไอ้แค่ noob เนี่ย noob บางตัวเนี่ยโหดกว่านะครับ เพราะว่า stat มันดีนะแหละ ปั๊บ แล้วก็นะครับเอ่อผมลืมบอกไปนะ ด้านซ้ายมือ ระดับพลังนะครับ ระดับพลังคืออะไร ระดับพลังก็คือพลังของ monster ที่เรามีเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีพลังนะครับ มีพลังอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็มีพลังอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ไอ้ที่ยังกาเลย <laughs> พลังอย่างต่ำนะครับ ตัวนี้ก็มีพลังอยู่ที่เอ่อ หนึ่งพันหกร้อย นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้เอ่อเอาตัวเป้งๆแล้วกันนะ ตัวเป้งๆอ่ะ ตัวเป้งๆก็น่าเป็นตัวนี้นะครับ พลังอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับนะ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีตัวที่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมขอยังไม่โชว์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำคอนเทนต์คลิปหน้าๆแล้วกันนะครับ ก็กำลังปั้นอยู่นะครับนะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับนะ ใครที่อยากลองเล่นก็สามารถมาลองเล่นได้นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์แมปไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะครับนะ บ๊ายบายครับทุกคน จุกลู